สุ่มกินน้ำโค้กกับซีอิ๊วขาว
Lady First ผู้หญิงเริ่มก่อน
ลากพอ
มาพ่อ ไหนเสียงดังนะหนึ่ง เรียบร้อยยังจ้ะ โอเค
ไปชุบหนึ่งสองสาม
หลับนะ จะไม่มองเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ
นี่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 เหลือกริมริมไว้ก่อน
ขวาร้ายซ้ายดี ชื่นใจ
อันนี้ดีกว่า
โดนเปล่าโดนเปล่า นี่ มาเหมือนเดิม
โอ้แล้วน้องรับตาอ่ะ
เกมไว
ตาน้องกะ
ขโมยไปแล้วนะ
ตาน้องกะ
มันเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว เก็บไว้ ยังมั่นใจใน ดวงของตัวเองอยู่สักเท่าไหร่วะ
อันนี้ก็ได้ป่ะ งั้นแล้ว อย่าทิ้ง
มา
เหลือสองอันใช่ไหม
ใช่
เหลือ สองอันใช่ไหม
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ข่อยยังไงก็ไม่รอดทุกคน ยังไงก็ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดทุกคน ข้าพระเจ้ายอมจำนนต่อฟ้าดิน